นวดไหล่
นวดไหล่นวดไหล่ข้างหลังนะคะนวดไหล่
เอาไปข้างหลังนวดไหล่
ซ้ายขวา ซ้ายขวาอย่างนี้ค่ะช้าๆนับถึงสิบ
นับสิบ ห้า
หกเจ็ด
แปด
แปดเก้า
สิบ
สิบ
ชุดละสิบเนาะ
ท่า ท่านวดเอวค่ะต่อไปท่านนวดเอว หนึ่งสองสาม
ออกกำลังกายด้วยผ้า
สี่
เออ
ขาวม้า
ห้า
แม่น
หก เจ็ด แปด
ใคร
เก้า สิบ อ่าเอียงซ้ายขวาค่ะเอียงซ้ายขวา อ่าเอียงซ้ายก่อนนะคะ
ท่าต่อไปเตะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
แปด
ห้า
จังไง
หก
เก้า
เจ็ด
ใครก็เด้อ
แปด เก้า สิบ ท่าต่อไปท่ายิงธนู
ยิงธนูทำไง
ยิงธนู ถือผ้าให้ตึงนะคะสุดแขนเลยค่ะ
สุดแขนระดับหน้าอกใช่ไหมคะเอาไป
สุดแขนค่ะระดับหน้าอกค่ะ
ระดับหน้าอกค่ะระดับหน้าอก
หนึ่ง
สูดไปทางนั้นสูดไปทางนี้สูดซ้ายขวา
หนึ่ง ไม่ไม่หยุดก่อนแล้วก็สอง
โอ้สูด หยุด
พักสาม
พัก หยุด
สี่
หยุด
ห้า
หก
หก เจ็ด
สอง
แปด เก้า
เก้า
สาม
สิบอันนี้ค่ะ
ท่ายิงธนู
ท่ายิงธนู
มีกี่ท่าทั้งหมดมีแค่นี้เนาะ
มีท่าบิดขี้เกียจมีเหรอ
อ่า
ท่าเดียวกับท่านวดไหล่มั้ง
เออ
ท่าเดียวกันค่ะ
เอาเอาเฉียงขึ้นเอาเอาผ้าใส่ข้างหลังเหมือนเราจะบิดขี้เกียจนะคะ
อ๋อบิดอย่างนี้ก็ได้อ่ะหนึ่ง
ซ้ายบิดขวา
เอา ซ้ายขวาให้มันพร้อมกันมันสวยค่ะ
สอง สาม สี่
สอง
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
หก
นี่ค่ะ
เจ็ด
หมดขย่งอ่าหนึ่งนับนับนับสิบขย่งเท้าปัด
ออกกำลังกายวัน
ปัดขึ้น ไม่ต้องเก่งนะคะปัดขึ้นเลย
สี่
เอานับสิบนะคะ
ห้า หก
เก่งเก่งเก่ง
เจ็ด
ไอ้
แปด เก้า สิบ
ออกกำลังกายแกว่งแขนเขย่งเท้า
ท่าไหนต่อ
ก็ได้ยืดอยู่ได้แล้วเนาะ
ของกลุ่ม
ครูกับท่านในอ่านตำราอยู่เลย
ทำจังหวะ
ก็ได้ยืดอยู่ได้ละ
มูลนิธิเพื่อผู้สูงอายุบ้านแค่
เอาท่าลงขาบ่
เอา
ที่ใส่เสื้อสีแดงก็คือคุณครู
เอาท่าเตะขาทีนี้ค่ะ เอาเตะขาซ้าย ขาขวาก่อนเลย เตะไปข้างหน้า
กางเกงขาวก็คือ
เตะเราลงหนึ่งนะไปเรื่อยๆสอง
ประธาน มูลนิธิ
ขาเดียวก่อนนะ
เอาขาเดียวก่อนพร้อมกันสองขาลง
ขาขวาก่อน
อ่านับใหม่
ขวาก่อน
นับใหม่ขวาก่อน
ขวา
หนึ่งนับขวาก่อน
หนึ่ง
สอง
ขาเดียว
ไปสองขากันลงนั่นเลย
สี่
ห้า ขาเดียวกันขวาก่อน
ขา
เจ็ด แปด
ขาเดียวก่อน
เก้า สิบ
เอาขาซ้ายเปลี่ยนข้างหนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สาม
อ๋อ
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อ้าวทีนี้ ทีนี้จะให้ก้าวชิดไปทางซ้ายก่อน อ้าวก้าวชิดชิดเดียวแล้วหนึ่งสอง
สอง
เออก้าวชิดหนึ่งอ้าว
หนึ่ง สอง
สาม
สี่
ห้า
หก เจ็ด แปด เก้า
สิบ
อ้าวบัดนี้ two step คือไปสองเถื่อหนึ่งสองชิด หนึ่งสองเก้าชิด
สิบ เก้า
หนึ่งสอง
เก้าสิบ
หนึ่งสองชิด
สิบ
หนึ่งสองชิด
สิบ
สาม
หนึ่งสองชิดอ้าวหนึ่งสองชิด
ชิด
หนึ่งสองชิด
ชิด
ข้อใจละบัดนี้
สองสามชิดหนึ่งสองสามชิด
หนึ่งสองสามสี่เอามันสี่ละ
สาม
นี่แหละสี่จังหวะ
สองสามสี่
หนึ่งสอง
มันพอละ
แปด
เขาเรียกสี่จังหวะ
สองสามเก้าหนึ่งสอง
สามสิบ สี่ เรียบร้อยเหนื่อยเหนื่อยหรือยังพอได้เหนื่อยอยู่เนาะ
ก็ได้ แค่ขา
อ่าทีนี้ มือค่ะ เอามือ
กำกำ
ไปออกกำลังค่ะ
กำกำเบเบกำกำเบ
กำแม่แบ
เบ กำ
กำแม่แบ
กำกำเบ
กำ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 แบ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 กำกำกำแบ
เบ
กำแบ
บอม บึมบึมบึม
อ้าวอันทีนี้ถ้าคุณครูบอกว่าเปลี่ยนก็เปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่งแปลสลับกันนะคะ
อย่างนี้เหรอคะ
G R G L G อย่างนี้ L อย่างนี้ L L ตัวนี้ L ตัวนี้ G อย่างนี้นะคะ
ด้านทางนี้ก
อ่ะคุณครูไปดูหน่อยนะว่าแต่ละคนทำได้
นี่นี่
จีบแล้วก็แอลอ๋อ
อ่ะเปลี่ยนสลับกันนะทีนี้เปลี่ยนเปลี่ยน อีข้างจีบ มันไม่ไปด้วยอีข้างจีบก็จะเป็น L อีข้าง L ก็จะเป็นจีบเอาเอาเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยน
โอ้ย
เอาค่อยฮุบเข่าค่อยฮุบเข่า
เปลี่ยนข้างนี้เป็นจีบข้างนี้ เป็นอย่างนี้
จีบ เปลี่ยนข้าง
อ้าว
เปลี่ยนข้า
จ้าเปลี่ยนข้างข้างนี้เอา
จีบ
จีบ L เปลี่ยนฮุบแรกเราบอกนิ้วนะเปลี่ยนอีกข้างนึงทีนี้เปลี่ยนใหม่เราจะทำสี่ครั้งนะเราทำไปเรื่อยๆไม่ได้เอา เสร็จหรือยังเปลี่ยนหรือยังเปลี่ยน เปลี่ยนข้างนึงก็จะเป็นจีบข้างนึงจะเป็น L
จีบแล้วนี่ก็เป็น L
จีบจีบ
จีบ L จีบ L
จีบ
ซ้ายขวา
L
เอาเปลี่ยน เอาฮุบเข่านิ้วนะอย่าให้ซี
ข้างนี้นะฮุบแต่ที่ทั้งก้อนฮุบสามนิ้ว
อันนี้บ่ได้เปลี่ยนเอาแบบนี้กันบ่ค่ะ
ก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
L
ได้ค่ะ
มันง่ายแน่ค่ะ
มันไม่ได้ฝึกสมองมันไม่ได้ไม่มันต้องให้
เอาแบบนี้ก็ดีกว่าเหรอ ตาตีตีลิตอมตาตีตีลิตอมตีลิตีตีลิตอม
ได้ ก็ได้แต่ว่าตัวนี้มันจะฝึกให้บังคับสมองนะคะ
มันแก่มันนั่นไม่ได้
เขาให้ฝึกทีละน้อยอ่ะเปลี่ยนค่อยๆอันแรกๆเราให้ฝึกด้วยมันก็จะเปลี่ยนเองถ้าเราไม่ฝึกมันสมองเราจะไม่สั่งงานทางซ้ายทางขวาเดี๋ยวมันแค่เกเรอยู่แม้ว่าสมองทางซ้ายทางซ้ายไม่ไม่สัมพันธ์กันต่อไปก็จะเป็นอัลไซเมอร์เอามาฝึกได้ป่ะเอามาเรียนได้
ครู อันหนูเห็นเด็กหญิงนู้นนะมันเฮ็ดแบบนี้นะ นั่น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 เอาเอาแบบนี้เอาขึ้นแบบเออมันจะปีข้างนี้
มันมันมัน
พอได้
ตัวนี้มันบอกให้ถูก
เขาให้บังคับตรงนี้ให้เราดูด้วย
อยู่ในนี้บอก
เออ
มันจะคับบังคับสามนิ้วตัวนี้
มานิตยามาทำให้เพื่อนดูสิอ่ะ อ้าว ฝึกเลยค่ะทีละน้อยถ้าเราไม่ฝึกมันก็จะไม่บริหาร
จีบ จีบไม่หยิบ
เอามานั่งเอาเปลี่ยนนี่เอา
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนข้างข้างเอาข้างนี้ลงไปแล้วมันเปลี่ยนแล้วก็นี่ขึ้นแล้วก็แบบนี้
ค่อยๆฮุบนิ้วเขา
ค่อยๆฮุบเข่า
อันนี้เดมา L L อันนี้โป้ตั้งอันนี้ชี้ชี้
ได้ได้ป่ะครับเปลี่ยน
เปลี่ยนยายปลื้ม
อะไรอาการอัลไซเมอร์
L L ต้องนี่
ต่อไปอัลไซเมอร์
น้ำออกมา
ตาตีตีลิตอมตาตีตีลิตอมตีลิตีลิตอม
ตาตีเปลี่ยนสลับ
ตี
ตาตี
ตอง
ตีตองตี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 ตองตาตีตีตองตาตีตี
อันนี้ก็คือกัน
แบกกันเลย
มันจะง่าย
แบกกันแบกกัน
ง่ายง่าย
แต่อันนี้เนี่ยมันจะบริหารนิ้วนะอันนี้มันจะบริหาร
อันนี้ก็จะง่ายก็จะง่ายขึ้นมาอีกนิด
ตาตี
ไม่ต้องทำเขาทำเอา
ตีตีตีตองตาตีตีต ตีตีตีลิตอมตีลิตีลิตีลิตอมอ่าเก่งมากตบมือให้ตัวเองนะคะเก่งมากเก่งมาก
ไปท้ายบ้านอีกมีแววอะไรไปท้ายท้ายบ้าน
อ่า
ติ๋มมันเป็นสมาชิกใหม่นะคะ
อ่า
จะเข้า จะเข้าจะเข้าร่วม
เข้าเลย
ไม่เข้าร่วมทุกกลุ่มค่ะใครใครไม่มีเพลงบอกมาจะได้พาทำ เอาวันนี้เพิ่นเพิ่นอยากเสนอว่า อ่า
ไก่ย่างถูกเผา
ไก่ย่างถูกเผา อ้าวย่อเข่านิดนึงอ่าปีก้าง อาขยับปีกหน่อยขยับปีกหน่อย อาขันตูดด้วย ขันตูดเพราะว่าไก่โดนถอนขนแล้วนะคะอาโดนมือมือโดนโดน
ท่านในนี้ก็ได้บ่
อ่าโอเค อ่ะ จะพูดเองแล้วนะเขาเสียบตูดผ่านท้องแล้วทีนี้มันจะไปย่างแล้วไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาอ่ะมันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบเอาเสียบด้านซ้าย
เสียบด้านซ้าย
เสียบด้านขวา เสียบด้านขวา
เสียบตูดหลัง เสียบตูดหลัง เสียบหน้าหน้า เสียบหน้าหน้า ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอ่า วันดี ที่พบกัน เธอและฉัน พบกัน สวัสดีอีกเที่ยวหนึงค่ะ อีกเที่ยวหนึง
เวลาเธอก็ชี้ไปที่คนข้างเธอ
เธอ แล้วก็มา
แล้วก็ฉัน
แล้วก็
เวลาพบกัน
แล้วก็มาสวัสดีอันนี้เที่ยวหนึงนะคะขอสองเที่ยว
สวัส
สวัสดี สวัสดี ยินดี ที่พบกัน เธอ เธอ เธอชี้ถึงเรา เธอและฉัน พบกันฉันเคยเด็ดชมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้าเด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดชมเด็ดดม ลองลันทมฉันเคยเด็ดดมฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมเอ้าดม